ครับ
เราสองคนเองก็รอคอยเช่นกันสำหรับการแสดงในชุดต่อไปค่ะ
ครับและต่อไปครับผู้มีเกียรติครับเป็นการแสดงโขนครับตอนศึกพรหมาสยกรบนะครับจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเรียกได้ว่าหาชมได้ยากมากเลยนะครับวันนี้ครับท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ภายในบริเวณงานนี้หรือว่าได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับเรียนเชิญได้เลยครับที่เวทีกลางแห่งนี้ครับมีการแสดงที่หาชมได้ไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติครับโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอีก
ค่ะ
สิบเก้า แห่งด้วยกันครับได้จัดกิจกรรมดีๆเช่นค่ำคืนนี้จนถึงวันที่ สิบ นะครับผู้มีเกียรติสามารถที่จะมาชมรายการต่างๆนะครับการแสดงต่างๆณเวทีกลางแห่งนี้และเวทีย่อยครับซึ่งห้องของการแสดงต้องตัดสินใจเลยฮะคุณแจงครับ
ค่ะ
จะเลือกชมเวทีไหน
ต้องสลับกันนะคะ
อ่า
เพราะว่าเรามีแผนผังแล้วก็
ครับ
เรียกได้ว่ามีกำหนดการของแต่ละวันด้วย
ครับ
วันนี้ถ้าสำคัญก็เวทีกลางก่อนนะคะ แล้ววันหน้าอาจจะเป็นเวทีย่อยอ่าเพราะว่าอาจจะการแสดงอาจจะมีซ้ำกันนะคะ
อยากจะชม อ่า ครับ
ก็สามารถที่จะวางแผนได้ตลอดห้า
ครับ
วันนี้ค่ะ
อาจจะไขว้กันได้นะครับนอกจากนั้นแล้วครับท่านผู้เกียรติครับภาคกลางวันนี่นะครับภาคกลางวันก็ยังจะมีการจัดแสดงสินค้านะครับทางด้านวัฒนธรรมทั้ง ยี่สิบ จังหวัดครับผู้เกียรติครับสามารถที่จะมาเลือกชมเลือกช็อปเลือกชิมนะฮะได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของวัฒนธรรมเรื่องของการแต่งกายเรื่องการแต่งกายผ้าไทยผ้าพื้นเมืองอีสานเรานี่ครับบอกได้เลยครับ ยี่สิบ จังหวัด ยี่สิบ ลวดลายวัฒนธรรมสวยงามทั้งนั้น
ใช่ค่ะ ก็มีเอกลักษณ์และก็อัตลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อยากให้ทุกท่านนั้นได้เรียกว่ามาสัมผัสแล้วก็เรียนรู้ไปด้วย เพราะผ้าหนึ่งผืนกว่าจะออกมาเป็นลวดลาย
โอ้โห
ได้สะท้อนถึงวิถีชีวิตนะคะ ตั้งแต่อดีตเลยนะคะคุณสุทธิ
ครับ
จนมาถึงปัจจุบัน เขาเรียกว่าผ้าสิ้นบอกเรื่องราว
อ่า
อ่าหลายคนอาจจะ
เล่าเรื่องราวมาเรื่อยเลย่
ใช นะคะ กว่าจะได้ผ้ามาหนึ่งผืน
ครับ
แถบผ้านะคะหรือว่าลายผ้าต่างๆ
อ่า
มีเรื่องราวทั้งนั้นค่ะ
ครับนอกจากนั้นนะฮะเรื่องราวของวัฒนธรรมของของการแต่งกายนะครับวัฒนธรรมเรื่องของอาหารมีไหมฮะ
แน่นอนค่ะ
แต่ละถิ่นก็จะแตกต่างกันออกไป
ภาคอีสานน้ำกันกินก็บ่คือกัน
โอ้ วายบ่คือบ่คือบ่คือ
เจ้ามากินนี่ยัง
ออม
ออมกบ
บ่กิน
เอาเอาเพราะว่าแต่ละที่ก็จะมีวิถีเรียกว่าลักษณะของการกินไม่เหมือนกัน
อ่า
บ้านเราอาจจะเป็นออมกบ ออกไปไกลหน่อยนึงก็จะเป็นก็เอ่อห้องว่าออมอึงรู้จักอึงบ่คะ
นี้ นี้จากออมได้ป่ะห้องไปไปน้องใหม่
เอาบ่กินออมกินยังคะ
นี่แหละ
อาหารอีสาน
ต้อง หลายอย่างเลยหลายอย่าง
อ่าถ้านึกถึง
ต้องถามท่านผู้มีเกียรติเลยครับนี่เลยครับแต่ละซุ้มแต่ละจังหวัดครับของดีสินค้าต่างๆในเรื่องราวของวัฒนธรรมครับที่นำมาจัดแสดงให้กับผู้มีเกียรติทุกท่านได้เลือกชมกันได้เลือกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับท่านผู้มีเกียรติครับก่อนที่เราจะไปชมการแสดงนั้นนะครับเราจะขออนุญาตเรียนเชิญผู้ดำเนินรายการในส่วนของการแสดงโขนสามท่านลำดับแรกครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ชูวิทย์สุทธิปัญโยและคุณสุนารักษ์ศรีจันเทพจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดขอเสียงปรบมือต้อนรับสองท่านครับและอีกท่านหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญท่านดรธีรพักษ์ทองนิ่มจากวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งทั้งสามท่านครับเรียนเชิญครับ
ค่ะเราส่งต่อมอบให้เลยนะคะขอบคุณนะคะ
สวัสดีคร
ครับขอั
สวัสดีค่
บ
บคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ะ
พิธีกรสุดหล่อและก็แสนสวยนะครับที่
นะคะ แหมสวยจริงๆเลยค่ะอาจารย์
สวยจริงครับ ครับก่อนอื่นก็